สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับรถยนต์ 2 คันนี้นะครับ คันซ้ายของผมเนี่ยเป็น Toyota Camry HV Navigator ปี 2016 นะครับ และคันขวาเนี่ยเป็น Honda Accord 2.4 EL ปี 2014 นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่า 2 คันนี้เนี่ยอยู่ในช่วงโปรโมชั่นลดหนักรับสิ้นปีนะครับ คันซ้ายเนี่ยราคาอยู่ที่ 700,000 บาท สำหรับ Toyota Camry 2.5 HV Navigator คันนี้นะครับ ส่วนคันขวาเนี่ย Honda Accord นะครับ ราคาอยู่ที่ 500,000 บาทเท่านั้นสำหรับตัว 2.4 EL ปี 2014 ราคาถูกมาก ๆ ครับสำหรับราคา clearance สิ้นปีของเรา สำหรับคันนี้นะครับเป็น Toyota Camry 2.5 HV Navigator นะครับปี 2016 นะครับเป็นตัวพิเศษนะครับ Minor Change นะครับ Minor Change เนี่ยจะต่างกับตัวก่อนคือกันชนหน้า แล้วก็พวกคิ้วโครเมียม แล้วก็พวกภายในอะไรพวกนี้ครับที่มันจะต่างกัน คันนี้นะครับเป็นตัว Navigator ซึ่งเป็นตัวท็อปนะครับรองจากตัวพรีเมียมนะครับและก็มาพร้อมกับตัว Daytime Running Light นะครับไฟเลี้ยวอยู่ทางด้านข้าง แล้วก็มีไฟตัดหมอกอะไรมาให้ครบมาพร้อมกับยาง 215 55 17 นะครับในส่วนของคันนี้นะครับมาพร้อมกับเซ็นเซอร์รอบคันนะครับเพื่อช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่ ฝาท้ายคันนี้นะครับเมื่อเปิดขึ้นมาเนี่ยจะพบกับช่องเก็บของที่ใหญ่มาก สามารถใส่สัมภาระได้เยอะมากๆเลยครับครับ ทีนี้เรามาอยู่ใน ภายในของเจ้า Toyota Camry คันนี้นะครับ ซึ่งสิ่งแรกที่เข้ามาเนี่ยภายในเนี่ยพวงมาลัยเป็น multifunction ซึ่งสามารถรับโทรศัพท์หรือว่าปรับเพลงปรับวิทยุ หรือว่าปรับ ตัวหน้าจออะไรได้จากตัวพวงมาลัยตัวนี้คือครบครันหมดเลย เรือนไมล์เป็นแบบเข็มคือมีทุกอย่างวัดการใช้ไฮบริดวัดการสิ้นอัตราการสิ้นเปลืองพลังงาน วัดอุณหภูมิ ตัวน้ำมัน หรือว่าตัว trip rate อะไรพวกนี้คือวัดจากตัวนี้ได้หมด มาทางด้านคอนโซลตรงกลางตรงนี้นะครับ จะมี Map Navigator ซึ่งสามารถดูได้ตรงนี้ แล้วก็วิทยุอะไรพวกนี้ดูได้ตรงนี้ได้หมดเลย เป็นของ JBL นะครับสำหรับตัวนี้ แอร์สามารถปรับได้หมด หรือว่าจะเลือกเป็น auto ให้มันปรับให้เราอัตโนมัติก็ปรับได้หมด ทางด้านตรงนี้นี่ตัวนี้จะเป็นตัวม่านหลังกดเปิดปิดได้ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นปรับอุณหภูมิของทางด้านเบาะ ตัวนี้เป็นที่วางแก้ว และส่วนตรงนี้นี่เป็นตัวชาร์จโทรศัพท์นะครับเป็นเหมือน wireless charger ซึ่งถ้าโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆเนี่ยเราเอาโทรศัพท์วาง ปุ๊บมันก็จะชาร์จให้อัตโนมัติ ในส่วนของทางด้านฝั่งคนขับทางด้านข้างเนี่ยตัวนี้ก็เป็นปรับกระจกไฟฟ้า ปรับไฟฟ้าทั้ง 4 ด้านเลย ตัวนี้นี่เป็นปุ่มปรับ memory ตัวเบาะสามารถ mem ได้2 memory นะครับ ไฟ 2 ด้านเราสามารถเลือกได้ว่าให้เมื่อเปิดประตูแล้วให้ไฟติดอะไรพวกนี้ ตัวนี้ก็เป็นช่องเก็บแว่น อันนี้เป็นม่านบังแดดข้างหน้าคนขับ มาเดี๋ยวเราไปดูทางด้านเบาะหลังกัน ทางด้านหลังเนี่ยต้องบอกเลยว่ากว้างมาก ๆ เพราะว่า เนี่ยพื้นที่ทาง legroom เนี่ยผมนั่งได้สบายเลย อุปกรณ์อำนวยความสะดวกเนี่ยมีมาให้ครบครันนะครับ สิ่งแรกเนี่ยที่ผมอยากจะให้ดูเนี่ยคือตัวนี้ครับม่านข้าง ถ้าเราร้อนเนี่ยรถส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีม่านข้างๆกัน ตัวนี้มีม่านข้างๆมาให้ ซึ่งถ้านั่งๆไปเนี่ยถ้าร้อนเนี่ยเราสามารถปิดได้ ม่านหลังก็มีมาให้ ก็แค่กดทางด้านปุ่มข้างหน้า แอร์เนี่ย เขามีมาให้ตัวนี้แยกไปเลยว่าสองฝั่ง ตรงนี้ก็เป็นที่วางแก้ว แล้วก็เป็นที่เท้าแขน มีที่จับ มาให้ตรงนี้ก็ เผื่อแบบรถโยกอะไรอย่างเงี้ยเราก็จับตรงนี้ได้ ซึ่งโดยรวมเนี่ยเรานั่งสบายมากอ้อและอีกอย่างไฟเนี่ยตรงนี้มีมาให้ด้วยแยกกันไปเลยสองฝั่ง ไม่ต้องแย่งกัน นั่งสบายนะสำหรับคนที่นั่งข้างหลังเนี่ยเราไม่ต้องเบียดกันเลย สบายมากครับ ฝาท้ายคันนี้นะครับ เราสามารถกดปุ่มเปิดตรงนี้นะครับ กดค้างเนี่ย มันก็จะเปิดให้เราอัตโนมัติ แต่เราต้องเปิดขึ้นมาหน่อย ซึ่งเมื่อเราเปิดเข้ามาเนี่ยจุของได้เยอะมากครับ เพราะว่ากว้างขวางมากตามตัวรถนะครับ และเมื่อเราเปิดเข้ามาเนี่ย เราจะเห็นทางด้านข้างในเนี่ย จะมียางอะไหล่แล้วก็อุปกรณ์สำหรับเปลี่ยนยางเนี่ยครบครันนะครับ มียางอะไหล่มีแม่แรง มีตัวขันล้อ หรือว่ามีตัวหูลากสำหรับลากรถนะครับ มีมาให้ครบครัน เอาละครับ มาต่อกันด้วยคันนี้นะครับ Honda Accord 2.4 EL นะครับ ปี 2014 นะครับ คันนี้นะครับมาพร้อมกับไฟหน้านะครับ เป็น Daytime Running Light แล้วนะครับ คันนี้กระจังหน้านะครับ เป็นโครเมียมนะครับ ออปชั่นคันนี้นะครับ ล้อแม็กขอบ 17 นะครับ มาพร้อมกับยางมิชลินนะครับ สเปคยางเนี่ย อยู่ที่ 225 50 ขอบ 17 นะครับเรามาดูทางด้านภายในกันบ้างนะครับ ภายในเนี่ย มีอุปกรณ์มาให้เราใช้อย่างครบครันเหมือนเดิมนะครับ อันแรกเลยเป็นเบาะสามารถ memory ได้ memory ได้2ระบบ อันแรกเนี่ยเราสามารถ memory ได้ถ้าเรากดไป อันนี้ก็จะเป็นเบาะที่เรา mem ไว้อันแรก เนี่ย ปรับอัตโนมัติ อันที่ 2 ก็เนี่ยปรับอัตโนมัติเหมือนกัน เราสามารถ mem ได้ 2 ครั้ง ทางด้านข้างก็จะเป็นกระจกปรับไฟฟ้าอัตโนมัตินะครับ central lock พวงมาลัยแบบระบบ multifunction มีให้ใช้ครบหมดเลย ปรับ cruise control กดรับสายวางสายอัตโนมัติ หรือว่าจะสั่งงานด้วยเสียง ตัวนี้ก็เป็นปรับวิทยุ สามารถปรับได้ตรงนี้หมดเลย นี้ก็สามารถเลือกได้ ส่วน คอนโซลกลางตรงนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าจะมีจออยู่2จอไอทางด้านบนเนี่ยจะเป็นสามารถดูได้เกี่ยวกับพวกระบบอัตราการ กินน้ำมันหรือว่าเชื้อเพลิงอะไรพวกนี้ประวัติ trip A trip B อะไรพวกนี้มันจะเก็บข้อมูล ส่วนตรงนี้จะเป็นในทางด้านของ วิทยุ สามารถเลือกตรงนี้ได้ หรือว่าเลือกดูการโทรด่วนประวัติการโทรอะไรพวกนี้สามารถดูได้จากตรงนี้ ในส่วนของนี้ก็จะเป็นทางด้านของแอร์ ระบบแอร์เป็นอัตโนมัติ สามารถเลือกได้ ปรับความแรงของพัดลม ปรับอุณหภูมิอะไรพวกนี้สามารถปรับได้หมด เรามาดูในส่วนของทางด้าน บอกคนนั่งข้างหลังบ้างนะครับ กว้างขวางมากครับ ตามสไตล์ Honda Accord นะครับ legroom เนี่ยให้ค่อนข้างเยอะมาก และที่ผมชอบมากเลยเนี่ยก็คือม่านหลังครับ ม่านหลังกับม่านข้างเนี่ย ม่านข้างเนี่ย เราไม่ต้องกังวลเลยว่าจะร้อนข้างๆ เพราะว่ามีม่านข้างๆมาให้ ม่านหลังก็มีมาให้ด้วย ที่พักแขนตรงนี้มีที่วางแก้วมาให้สองแก้ว แล้วก็มีทางด้านนี้เอาไว้ใส่ของได้อีก แล้วก็แอร์เนี่ยแยกมาให้ชัดเจนครับ คนนั่งซ้ายกับคนนั่งข้างขวา โดยรวมเนี่ยนั่งสบายมาก ไม่อึดอัดเลย นั่งสบายครับ นั่งไปต่างจังหวัดอะไรเนี่ยหรือสบายมาก มีคนขับให้ Accord คันนี้นะครับ กุญแจเป็นระบบ keyless แล้ว มันช่วยให้เพิ่มความสะดวกสบายในการแบบเข้ารถอะไรอย่างเงี้ยครับ แค่เรามีกุญแจอยู่ เราจะเข้ารถ เราแค่เอามือสอดเข้าไปอย่างนี้ แล้วเราก็แค่เปิดอย่างนี้ได้เลย แล้วถ้าเรากุญแจอยู่ในกระเป๋าอย่างเงี้ยครับ เราไม่มีมือที่จะไปหยิบกุญแจเพื่อจะมากดล็อก เราแค่กดปุ่มตรงนี้ แค่นี้มันก็ล็อกเนี่ยครับ แค่นี้เอง แล้วถ้าเราจะเข้ารถ เราแค่เอามือสอดเข้าไป เราก็เปิดขึ้นมาแค่นี้ เห็นไหมครับ ไม่ต้องกดปุ่มกุญแจเลย และคันนี้นะครับHonda Accord คันนี้เนี่ย ความพิเศษของมันคือมันรองรับระบบ E85 แล้ว น้ำมันถูกมากๆ เราสามารถเปิดฝาท้ายได้โดยการกดแค่ปุ่มตัวนี้ครับบนกุญแจ กดค้าง เราก็จะเปิดให้เราอัตโนมัติอย่างนี้ ทางด้านท้ายเนี่ย Honda Accord เนี่ยจะค่อนข้างใหญ่กว่าทาง Toyota Camry เมื่อเราเปิดมาเนี่ยทางด้านท้ายก็จะมียางอะไหล่แล้วก็มีอุปกรณ์แม่แรง หรือว่าตัวที่ขันล้อหรือว่าไขควงอะไรเนี่ยจะมีมาให้เราครบหมดทุกอย่าง ซึ่งทางด้านฝาท้ายของ Honda Accord เนี่ยกว้างมากครับ กว้างกว่า Toyota Camry สามารถใส่ถุงก๊อฟได้ 2-3 ถุงเนี่ยสบายๆเลย ใหญ่มากๆครับ เอาละครับสำหรับใครที่สนใจรถ 2 รุ่นนี้นะครับ หรือว่ารถรุ่นอื่นๆของ sa-buycar นะครับ สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับ หรือว่าเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ sa-buycar นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ